สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้รายการแกะกล่อง N Function ยังอยู่ที่อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์วันนี้เรามาแปลงนาของคุณชัยยา นามสกุลอะไรนะครับ
จังบัวแก้วครับ
จังบัวแก้วคุณชัยยาครับเดี๋ยววันรู้จักกันสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีคุณยายอีกครั้งหนึ่ง
ค่
ครับ
อันนี้หมู่ที่เท่าไหร่ครับ
ะ
หมู่5ครับ
หมู่5มองกล้องชัดๆเดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพหล่อๆหมู่5พี่ยาบอกไม่อยากจะยิ้มเลยกับสภาพข้างแปลงนาข้างหลังแต่วันนี้ต้องยิ้มให้ดูนะครับเพราะว่าอยู่หมู่5ตำบล
ตำบลบ้านหม้ออำเภอพิชัยครับ
บ้านหม้ออำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์วันนี้เราจะมาให้พี่ชัยยานะครับมาลองใช้ N Function กับแปลงนาข้างหลังตอนนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับเดี๋ยวเราจะให้ใช้วันนี้ให้ฉีดวันนี้แต่เรามาดูกันก่อนว่าแปลงนาของพี่เขาเนี่ยเกิดปัญหาอะไรขึ้นและทำไมวันนี้จึงต้องใช้ N Function คุณยาครับเดี๋ยวถามนิดหนึ่งแปลงนาข้างหลังเนี่ยมันเกิดปัญหาอะไร
เพี้ยครับเพี้ยกระโดดครับ
เพี้ยกระโดดลงด้วย
ครับครับ
นะครับแล้วตอนนี้เบายัง
ก็ ฉีดยาไปก็เบาบ้างนะครับ
เบาบ้างนิดหน่อยแต่
ครับแต่ก็ยังไม่มั่นใจครับ
ยังไม่มั่นใจเลยนะท่านผู้ชมครับ
ครับ ทดลองอะคนโน้นมาก็ว่าเอ้าลองใครว่าอะไรก็ลองส่วนมากจะเป็นการทดลองกัน
อืม อืม
ลองจะมากกว่า
ลองซะมากกว่า
โอเค
หนูก็กลัวว่าถ้าปล่อยไว้มันจะไม่ได้ข้าว
ก็ พวกเกษตรอะไรเขาถึงบอกพวกเราเนี่ยทำนาเก่งแต่ว่ามันเป็นการลองผิดลองถูกลองข้อมูลไม่ได้บันทึก
ลองผิดลองถูก
ครับ
อืม
ส่วนมากจะไม่บันทึก
โอ้คุณยาครับเป็นไงนาข้าวคุณน่ะ
เยอะครับ
ลงเยอะไหม
เยอะครับ
โอ้ลองดูใกล้ๆด้วยลองแบกดิ ท่านผู้ชมครับนี่คือสภาพแปลงนาของคุณยานะครับที่ยังไม่ได้ฉีด N Function ของเราเรามาดูกันใกล้ๆกับข้อมูลตรงนี้ตอนนี้ทีมงานของเราคุณยาเปิดให้ดูเลยลองชี้เลยครับ
นี่ครับ
ลงเยอะไหมครับน่ะ
เยอะครับ
นะครับลอยเป็นแพหรือเปล่า
ลอยเป็นแพเลยครับ
อันนี้ฉีดเคมีไปครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ
ยังไม่อยู่เลย
ครับ
นะครับแต่วันนี้เราลองใช้ N Function ดู
ครับ
นะครับวันนี้ที่ผมให้คุณยายใช้เนี่ยมี N Function
ทำอะไรนี่เนี่ย
หว่านไปนะอันนี้ข้าวพันธุ์อะไรครับ
ครับ สุพรรณ3ครับ
โอ้โหสุพรรณ3ซะด้วยนาหวานหนักเลย
หนักเลยครับ
นะการแตกกอก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ครับ
สุพรรณ3ด้วยแล้วก
อัน็นี้มันเป็นที่ให้หน้าดินเข้าไปนะครับเพิ่งทำหนแรก
พอ เพิ่งทำผลแรกด้วยหน้าดินไม่มีแร่ธาตุอะไรเลยนะครับข้าวเลยไม่ค่อยแตกกอ
ครับ ครับ ครับ
นะวันนี้ลองฉีด N Function ดู
ครับ
มั่นใจไหมเนี่ยวันที่ให้ฉีดเนี่ย
ก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับ
เอาความจริงรู้สึกเลยว่ามั่นใจ N Function นะแต่เราก็ยังลองใช้ดู
ครับ
นะครับว่ามันจะแก้ไขได้หรือไม่ดีฝ่าไม่หาทางรักษา
ครับ ครับ
ดีกว่าทิ้งไว้งั้นเถอะเนาะ
ครับครับ
คิดจะทิ้งไหมเนี่ยนาแปลงเนี้ย
ผมก็ยังคิดว่าจะแก้แบบไหนดีอะไรเงี้ย
ตอนนี้ฉีด สวัสดีครับคุณชายา
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือเจ้าของนาคุณชายาฟังเสียงอีกครั้งหนึ่งคุณชายาครับที่บ้านอะไรครับผม
ปันไทยน้ำครับ
บ้านท้ายน้ำหมู่
หมู่5ตำบลบ้านหม้อ
5ตำบลบ้านหม้อ
ครับ
อำเภอ
พิชัยครับ
จังหวัดอุตรดิตถ์คุณชายาครับวันนี้เราฉีด N Function เป็นรอบที่
2
2หลังจากฉีดรอบแรกแล้วมาถึงวันนี้กี่วันผ่านมา
ประมาณ6วัน
ประมาณ6วันคุณชายาเป็นเจ้าของนาเองและก็รับจ้างฉีดของคนอื่นด้วย
ครับ
คุณชายาว่าแปลงนาของคุณชายาที่ฉีด N Function ป้องกันเชื้อราแล้วเนี่ยก่อนที่จะฉีด N Function เนี่ยนาแปลงเนี้ย2แปลงเนี้ยเกิดอะไรขึ้นครับ
เพี้ยครับ
เพลี้ย
เพี้ยกระโดด
กระโดด
ครับ
แล้วเป็นไงบ้างตอนที่เกิดขึ้นมา
ก็ มันเยอะเลยครับ
มันเยอะเลย
จะเอาไม่ทันเลยแหละ
เอาไม่ทันอยู่แล้วตอนนั้นบอกว่าจะไม่เอาอยู่แล้ว
ครับครับ ครับ
นะจะทิ้งอยู่แล้ว
ครับ
เรามาฉีดกันวันแรกใครผ่านไปผ่านมาก็บอกว่าจะฉีดทำไม
ทิ้งเยอะ
ใช่ไหมจะทิ้งอย่างเดียวคุณชัยยาบอกใครก็มาคุยทั้งนั้นแหละเนาะว่าตัวยานั้นดีตัวยานี้ดีแต่หลังจากฉีดไปแล้ว6วันครับคุณชัยยาบอกได้มันเกิดอะไรขึ้น
ครับ มันรู้สึกดีครับ
รู้สึกดีขึ้น
มันดูจะเขียวขึ้นมาอีก
มัน
ลาย
เขียวขึ้นมาอีกเยอะเลยใบเป็นไง
ครับ ใบมันชักตั้งชักนวลขึ้นมาแล้วนะ
ใบตั้งไตนวลขึ้นมาเมื่อกี้ผมเห็นคุณชายาฉีดผมยังอยู่แปลงนาของคุณชายาอยู่ซึ่งตอนนี้เรามาดูกันใกล้ๆว่าแปลงนาของคุณชายาจากเคยที่เกิดปัญหาเพลี้ยลงอย่างหนักนะครับเราเก็บของจริงมาให้ดูเลยว่ามันมีข้อแตกต่างอย่างไรมันเขียวขึ้นไหมมันดีขึ้นไหมนะครับซูมเข้ามาใกล้ๆเลยครับนี่คือสภาพความเป็นจริงของแปลงนาของคุณชายาที่เราเคยถ่ายทำวิดีโอไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับไอ้สภาพกล้าต้นกล้าข้าวที่เคยเหลืองมันก็ยังเหลืองอยู่แต่มันจะยุบลงไปเรื่อยๆแต่สิ่งที่มันแทงขึ้นมาใหม่ก็คือมีการเจริญเติบโตการแตกกอขึ้นมาใหม่ทำไมมันจึงสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้เร็วอย่างมากเราบอกให้เลยว่า
ครับ
N Function ใน1กล่อง5อย่างของเราเนี้ยไม่มีตัวไหนเลยนะครับที่เป็นฮอร์โมนนะครับผมจะย้อนกลับไปอีกนิดหนึ่ง N1 เป็นตัวปรับสภาพอากาศ N2 เป็นตัวเร่งการเจริญเติบโตเร่งสร้างเนื้อเยื่อเร่งการแตกกอและเร่งสร้างผลิตใบใหม่นะครับตัว N Function ตัวให้แร่ธาตุอาหารหลักก็คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมนะครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่ง acting ปรับสภาพดินดินเป็นกรดดินเป็นด่างทำให้รากเดินสะดวกเมื่อรากเดินสะดวกเนี่ยการดูดซึมธาตุอาหารของ N Function ที่เป็นอาหารหลักอ่ะมันจึงสามารถดูดได้ไวขึ้น สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมนาย somsask ประวัติครับรายการแกะกล่อง N Function วันนี้กลับมาที่แปลงนาของคุณชายาอีกครั้งหนึ่งที่อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์กับปัญหาที่เกิดขึ้นเพี้ยลงอย่างหนักที่เราเคยถ่ายทำวิดีโอมาและเก็บข้อมูลให้ท่านผู้ชมดูมาแล้วซึ่งวันนี้ผมเองติดต่อคุณชายาปรากฏว่าคุณชายาไปวัดไม่สามารถมาได้วันนี้ผมเลยต้องมาเก็บข้อมูลคนเดียวเพื่อให้รู้ว่า แปลงนาที่ท่านเห็นในขณะนี้ข้าวออกรวงเต็มที่แล้วกับปัญหาที่เคยเกิดขึ้น เพลี้ยลงอย่างหนัก ซึ่งคุณชัยยาในครั้งนั้นบอกว่าจะไม่เอาแล้วจะทิ้งแล้ว แต่เราใช้ N Function กล่องที่ผมถืออยู่ในขณะนี้ พร้อมด้วยไลโก เราสามารถแก้ไขปัญหาที่ข้าวเพลี้ยลงอย่างหนักได้ ตามผมมาดูครับ นี่คือแปลงนาของคุณชัยยาจริง ๆ ต้นไม้ข้างหลังผมข้างขวา และข้างซ้ายคือจุดเดิมนะครับท่านผู้ชม เราไม่ได้ตัดต่อภาพ เราเอาของจริงมาให้ดูเลยว่าเราแก้ไขปัญหาได้ และมาดูรวงข้าวกันดูจากกล้องแล้วนะครับซูมเข้ามาใกล้ๆนิดหนึ่ง เห็นไหมฮะนี่คือเม็ดข้าวที่ออกรวงเต็มที่แล้ว คิดว่าอย่างช้าสุดไม่เกินสิ้นเดือนนี้ หรือประมาณสัก10วัน นาแปลงนี้ของคุณชัยยาที่เคยเกิดปัญหาเพี้ยลงอย่างหนักก็คงจะดูดได้อย่างแน่นอน สิ่งที่เคยบอกว่าทิ้งแล้ว สิ่งที่บอกว่าการลงทุนที่สูญเสียไปหนึ่งค่าเมล็ดพันธุ์ข้าว ค่ายาเคมีต่างๆ ที่คุณชัยยาเคยฉีดไป แต่บัดนี้กลับมาเป็นสภาพแปลงนาที่สมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง และได้ผลผลิตอย่างแน่นอน เม็ดข้าวเต่ง น้ำหนักดีนะครับ นี่คือบอกว่าสิ่งที่เราสามารถแก้ไขให้เกษตรกรได้ ทั้งสองฝั่ง เช่นนี้ก็เช่นเดียวกันข้างนี้เห็นไหมครับ ข้าวออกรวงสุดๆ ออกรวงเสมอ ข้าวไม่ชะงัก ข้าวไม่งันนะครับ แล้วก็ข้าวมีน้ำหนักด้วย ถึงรวงจะไม่สมบูรณ์เต็มที่ แต่คุณชัยยาก็เคยบอกเราว่า เขาภูมิใจกับสิ่งที่เขาได้ในขณะนี้ รวงหนึ่งนะครับ ถ้าดูกันด้วยสายตาดูกันคร่าวๆรวงหนึ่งประมาณ 180-190 เมตรต่อ1รวง นี่คือผลผลิต ที่เราแก้ไขปัญหาให้กับคุณชัยยาได้
สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้นุ้ยนะคะได้ยืนอยู่ที่แปลงนาข้าวของคุณชัยยานะคะ แล้วได้ใช้ผลิตภัณฑ์ปุ๋ย N Function ไปแล้วนะคะช่วงแรกนะคะ ได้มีการถ่ายทำไปแล้วตอนนี้นะคะ ถึงช่วงฤดูกาลที่เก็บเกี่ยวแล้วค่ะท่านผู้ชมคะเราอยากจะได้ให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นนะคะ ว่าแปลงนาข้าวของเราเนี่ย สุดยอดด้วยปุ๋ย N Function อย่างไรนะคะ แล้วที่สำคัญวันนี้นะคะ ผู้ที่ผ่านไปผ่านมาตรงนี้ประจำเนี่ยไม่ใช่ใครอื่น ไม่ใช่ใครไกลๆเลยนะคะ เป็นผู้นำในชุมชนค่ะ ผู้ใหญ่กมลค่ะนี่ค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
นะคะ ผู้ใหญ่นะคะได้เห็นตรงแปลงนาข้าวตรงนี้ตั้งแต่ที่เป็นโรคเลย
เริ่มเป็นโรคครับ
เป็นโรคอะไรคะ
ข้าวเดือนเศษๆโรคใบเหลืองทั้งหมดทั้งแปลงเลยครับ
อ๋อค่ะ
ในเบื้องต้นเนี่ยผมไม่ทราบว่าจะเพลี้ยลงหรือเป็นโรคของข้าวนะครับ
ค่ะ
ผมก็ผ่านมาเพราะผมจะออกเดินสำรวจที่ของชาวไร่ชาวนาตลอด
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ ผมมาเห็นเบื้องต้นมาได้ข่าวอีกทีได้ข่าวว่าคุณชยาเนี่ยจะทิ้ง
ค่ะ
หลังจากข้าวเป็นโรคนะครับ
ค่ะ
ผมไม่ทราบว่าทางบริษัทนะครับ
ค่ะ
ที่จะมาแนะนำสิ่งดีๆ ให้กับชาวนาในหมู่บ้านของผมนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ได้แก้ไขจากช่วงที่ข้าวที่เป็นโรคเหลืองตั้งแต่ระยะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนเศษๆนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ข้าวกับเก็บเกี่ยวได้นะครับ ในครั้งที่หลังจากที่ข้าวต้นเหลืองนะครับ
ค่ะที่เป็นโรคไปแล้วนะคะกลับดีขึ้นนะคะแล้วก็ออกรวงสวยนะคะเมล็ดนะคะ
ครับผมครับผม ครับดีขึ้นครับ ครับผม
เรียกได้ว่าเสมอกันนะคะ แล้วก็ยาวนะคะ เต่งนะคะ ไม่
เก็บเลย
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะ เก็บภาพนะคะ ที่ท่านผู้ใหญ่กำลังเด็ด รวงข้าวไปเราจะไปนับกันค่ะว่าจะได้สักปริมาณเท่าไหร่นะคะหนึ่งรวงได้กี่เม็ดนะคะ ครบยังเลย เรานำรวงข้าวจากแปลงนานี้ไปนะคะ ไม่ได้เอาภาพจากที่ไหนไปเลยนะคะ คุณนุ้ยยืนยันได้เลยค่ะนะคะ มาเห็นกับตา มาดูด้วยตัวเองเลยนะคะ นี่ค่ะ รวงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปนับกันนะคะว่าได้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยว ครั้งหน้านะคะ เราก็จะมาติดตามแปลงนาข้าวของในสมาชิกหมู่บ้านของผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ครับผม ครับ
ว่าใช้ปุ๋ย N Function ไปแล้วดีอย่างไรนะคะ
ครับ
เดี๋ยวคราวหน้าเราไปแนะนำกันนะคะ แต่ช่วงนี้นะคะ เราลาท่านผู้ชมทางบ้านกันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ